การที่ผู้หญิงเรานะคะมีประจำเดือนค่ะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์นั่นเองค่ะเพราะว่าการทำงานของรังไข่นะคะจะเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมนไปกระตุ้นให้มดลูกของเรานะคะมีการหนาตัวขึ้นแล้วก็มีการหลุดลอกในระหว่างเดือนต่อเดือนก็เลยทำให้เกิดมาเป็นประจำเดือนค่ะ ประจำเดือนที่เรียกว่าประจำเดือนปกติเนี่ยจะมีระยะห่างระหว่างรอบเดือนอยู่ที่ประมาณ 28-30 วันนะคะแล้วก็จะออกมาอยู่ที่ 3-5 วันนะคะแล้วก็มีเลือดออกในแต่ละวันก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 3-5 ผ้าอนามัยต่อวันนะคะทีนี้ค่ะถามว่าแล้วประจำเดือนแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติถ้าหากว่ารอบเดือนมาห่างกันเกิน 3 เดือนขึ้นไปอันนี้คือผิดปกติควรตรวจหาสาเหตุหรือในกรณีที่มีรอบเดือนสั้นเกินไปก็คือมาเร็วกว่า 21 วันแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่มีประจำเดือนออกนะคะกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือนก็คือมีเลือดออกในช่วงระหว่างรอบเดือนเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอาการหนึ่งเหมือนกันค่ะที่จำเป็นต้องมาตรวจหาสาเหตุนะคะส่วนในเรื่องของปริมาณประจำเดือนค่ะถ้าหากว่ามีประจำเดือนออกมากกว่า 5 ผ้าอนามัยชุ่มนะคะต่อวันควรที่จะมาตรวจนะคะแล้วก็รวมทั้งประจำเดือนออกนานกว่า 7 วันต่อเดือนก็เป็นสิ่งที่ควรต้องมาตรวจเช่นเดียวกันค่ะ อาการปวดท้องประจำเดือนหลักๆแล้วเกิดจาก2ปัจจัยนะคะปัจจัยแรกก็คือเป็นภาวะปกติค่ะที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่านะคะเวลาที่มดลูกของเราจะมีการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยจะต้องมีการบีบตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการบีบตัวของมดลูกเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เรามีอาการปวดท้องน้อยซึ่งอาการปวดตรงนี้นะคะอาจจะมากหรืออาจจะน้อยก็ได้ขึ้นกับแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นกับการขึ้นลงของระดับฮอร์โมนในแต่ละเดือนด้วยค่ะส่วนปัจจัยที่2นะคะก็คือเป็นปัจจัยที่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษาก็คือในกรณีที่คนไข้นะคะมีเรื่องของภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเป็นกลไกการเกิดคล้ายๆกับการเกิดช็อกโกแลตซีสต์นะคะเพียงแต่ว่าช็อกโกแลตซีสต์คือเยื่อบุโพรงมดลูกที่ไปเกิดที่รังไข่แล้วก็เกิดการฟอร์มตัวเป็นก้อนหรือเป็นซีสต์ขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นซิสเพียงอย่างเดียวจะไม่ค่อยปวดค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกที่มีการเกาะตามผนังของมดลูก หรือตามบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยตรงนี้จะทำให้เกิดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ค่อนข้างมาก สิ่งที่จะทำให้เราสามารถบอกได้ว่าอาการปวดตัวนี้เป็นผังผืดหรือเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ก็คืออาการปวดประจำเดือนที่เพิ่มขึ้นมากในแต่ละเดือน และอาการปวดจะไม่ลดลงเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าปวดมากบ้างน้อยบ้าง โดยมากจะเป็นอาการปวดประจำเดือนปกติค่ะ การปวดท้องประจำเดือนหลักๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะรับประทานยาแก้ปวดได้ค่ะ หรือเป็นกลุ่ม NSAID ที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือพอนสแตนนะคะ สามารถที่จะใช้ได้เลยเป็นยาเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าหากว่ามีอาการปวดถึงขั้นที่เรียกว่ารับประทานยาแล้วไม่หาย หรือปวดถึงขั้นจะต้องมีการหยุดงานร่วมด้วยนะคะ ก็ควรที่จะมาตรวจหาสาเหตุค่ะ ว่าอาจจะมีในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามีการรักษาก็จำเป็นจะต้องมีการใช้ยาฮอร์โมนร่วมด้วยค่ะ ซึ่งก็คือยาฉีดคุมกำเนิด หรือยาเม็ดคุมกำเนิดนั่นเองค่ะ อาการประจำเดือนผิดปกตินะคะ สามารถที่จะเรียกว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นเนื่องจากฮอร์โมนแปรปรวนเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถามว่ามีโรคอะไรที่สามารถเป็นได้บ้างนะคะ ก็เป็นได้ตั้งแต่โรคที่รุนแรงที่สุดเลยก็คือเรื่องของมะเร็งนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งรังไข่หรือมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก ก็อาจจะมีอาการเริ่มต้นที่ประจำเดือนผิดปกติได้ค่ะ โดยเฉพาะในกรณีที่มีอาการประจำเดือนออกมากหรือออกนานกว่าปกติ ก็มักจะสัมพันธ์กับภาวะของเนื้องอกมดลูกค่ะ